สวัสดีครับ YouTube ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่ถนนลำลูกกานะครับ ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ เพื่อจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ สถานีรถไฟฟ้านะครับ สถานีปลายทางคูคตนะครับ สายสีเขียวนะครับ ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ไปดูกันครับ ถนนลำลูกกานะครับตรงไปจะไปสะพานใหม่บางเขนนะครับเลี้ยวขวาก็ดอนเมืองรังสิตนะครับ นะครับที่มองเห็นนะครับเป็นจุดสิ้นสุดรางรถไฟฟ้านะครับ bts นะครับสายสีเขียวอ่อนนะครับ เคหะ คูคตนะครับ แต่ที่เห็นนะเป็นสถานีคูคตนะครับลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ครับนั่นก็คือจุดสิ้นสุดรางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ bts นะครับสถานีคูคตนะครับ ที่มองเห็นนั่นก็คือสถานีคูคตนะครับ ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ด้านนี้ก็จะไปบางเขนนะครับ ดอนเมือง ฝั่งนี้ก็จะไปทางอำเภอลำลูกกาแหละครับ นะครับที่มองเห็นนะครับจุดสิ้นสุดของรางรถไฟฟ้า bts นะครับ สถานีคูคตนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นสถานีคูคตนะครับลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ครับนี่ก็คือสถานีรถไฟฟ้า bts นะครับ สถานีคูคตนะครับ ลำลูกกาปทุมธานีนะ ส่วนด้านนั้นเป็นอาคารจอดรถแล้วจอดนะครับ สถานีคูคตนะครับ ครับสถานีคูคตนะครับลำลูกกาปทุมธานีนะครับ สถานีปลายทางสายสีเขียวนะครับ bts นะครับ ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของสถานีรถไฟฟ้า bts นะครับสายสีเขียวอ่อนนะครับ สถานีคูคต อำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ด้านนี้ก็จะเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ไปทางรังสิตบางเขนนะครับ อีกมุมนึงอีกมุมหนึ่งนะครับของอาคารจอดรถ สำหรับอาคารจอดแล้วจอดนะครับ ของสถานีคูคตนะครับลำลูกกาปทุมธานีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ ปลายทางสถานีคูคตนะครับ อำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ